สวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี นำโดยนายกัมพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ได้เปิดโรงละครสกาล่า ส่งท้ายปีเก่า พร้อมทั้งจัดโปรโมชั่นพิเศษ จากเดิมซื้อบัตรผ่านประตู 1 คน ฟรี 1 คน ในราคา 300 บาท เพียงเพิ่มอีก 100 บาท จะได้เข้าชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย และช้างแสนรู้ได้ทั้ง 2 ท่าน ตามมาตรการผ่อนคลายกิจการและกิจกรรมของจังหวัดชลบุรี ให้สามารถเปิดโรงมหรสพได้ ทางสวนนงนุชพัทยาจึงได้เปิดให้บริการโรงละครสกาล่าสวนนงนุชพัทยา ระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละ 1 รอบในเวลา 13.30 น.ในส่วนของวันเสาร์และวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เพิ่มเป็นวันละ 2 รอบ คือ 10.30 น.และ 13.30 น.กิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นการรณรงค์การท่องเที่ยวแบบไทยเที่ยวไทย ส่วนการท่องเที่ยวชมโซนต่างๆ ที่เป็น unseen ของสวนนงนุชพัทยา อาทิสวนลอยฟ้า สวนกระถาง สวนตะบองเพชร หุบเขาไดโนเสาร์ และเนอร์เซอรี่พันไม้ต่างๆ ภายในสวนนงนุชพัทยานั้น ยังสามารถเที่ยวชมได้ตามปกติ ทั้งนี้สวนนงนุชพัทยาได้ดำเนินการโครงการพัทยา Move On ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยด้านสุขอนามัย HHA พัฒและ Safe Travel ที่ได้รับการรับรองจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง สำหรับโปรโมชั่นเปิดให้บริการโรงละครสกาล่าสวนนงนุชพัทยา ระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละ 1 รอบเวลา 13.30 น.ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เพิ่มเป็นวันละ 2 รอบคือ 10.30 น.และ 13.30 น.เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564